ชุด
พร้อม หน้า
พร้อม ผม
พร้อม
พร้อม
วันนี้พวกเราคงไม่ต้องไปรถคันเดิมใช่ไหม
งานหรูระดับเนี้ย ฉันเตรียมรถของพี่สาวฉันไว้แล้วจ้ะ อยู่ตรงโน้น ฉันเตรียมกุญแจมาแล้ว แต่เดี๋ยวนะ ฉันหากุญแจไม่เจอ แย่แล้ว
นี่
นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่
งานก็จะเริ่มแล้วนะ
อยู่ไหนเนี่ยแย่แล้ว
อย่าเพิ่งถอดใจครับ ถ้ามีแอปพลิเคชัน My BMW ก็สามารถแชร์ Digital Key ผ่าน iPhone ได้อย่างสะดวกสบายมากถึง ห้า User
ขอบคุณนะคะ เพื่อน สบายใจได้แล้ว พี่สาวฉันส่ง Digital Key มาให้ผ่านทาง Apple Wallet แล้วล่ะ
เรายังไงอ่ะ มันจะเปิดเราได้ยังไง
ว้า
ว้าว
ว
แค่แตะง่ายๆแค่นี้เนี่ยนะ
อือฮึสะดวกดีนะ
แล้วสตาร์ทรถยังไง
แบบนี้ไง
ว้าว